ไอ้ไอ้ไม่กอดคอแขนขวามึงกอดคอก่อน
เอาเอาอีหลีบ่
เออเอาเรื่องจริงเลยว่ามึงเอาแล้วไอ้ตั้ม
บ้านมีตึกที่สูงพี่น้องเพิ่นน่าจะปรับปรุงมื้อนี้อ่าจะมีอาจารย์ปู่เพิ่นจะมาอ่ารับทีมงานเราไปทานข้าวแลงอึ๊บนี่เนาะอาจารย์ปู่หลังจากที่พวกเราไปเที่ยวห้างมากะอ่าจะไปกินข้าวแลงเนาะอาจารย์ปู่เพิ่นติดต่อมาว่าอยากมาเลี้ยงข้าวบ่าวเตียงคำว่าซั่นนะก็เลยต้องได้ต้อนรับสบายดี สบายดี โอ้อาจารย์ปู่นี่หล่อเนาะ
เออ อ้าว คนมันหนุ่มยังไม่แก่เว้ย
อ่าอายุแค่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้า
ห้าขวบ <laughs> ขออนุญาต ขออนุญาตยอกอาจารย์ปู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าดีใจมีแต่ได้ล้มโทรศัพท์
ครับ
บ่เคยเห็นจักบ้าบัดนี้มาเจอกันที่กรุงเทพเลย
ครับ
อ่า แข็งแรงกว่าที่คิดเลยอาจารย์
ครับ
แบบอยากคล้ายๆกับคนยังหนุ่มแบบพลังเยอะ
ยังหัวกลับได้ ทุกสัปดาห์
อ๋อ
พิจารณาล้างจานได้ทุกวัน
มีแต่คนหล่อเนาะคนหล่อเจอคนหล่อ
เฮ้ยเอ้าบริการดีมากไอ้ลูกชาย
ผอมลงครับไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้กินอะไร
นะเออจะอย่างนี้รูปหล่อมากเลยว่า
ครับ
เออเขาเอ้ยดีว่ะดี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 ไหนดูดิโอ้ดีดีดีเดี๋ยวหาวิธีเอาไอ้กล้วยมาใส่
น้องๆตื่นมาแล้วบ่พากันนอนพักผ่อนวะบ่เตียงบ่ได้นอนเลยบ่ได้นอนพักผ่อนเลย ไปมื้อนี้เพิ่นจะรับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงข้าวให้เราก็เลยมาปรึกษากันว่าเราสิเอากินอยู่ทางแถวใดนะที่มันใกล้ๆนี่
อ๋อเพิ่นว่าเป็นผมนี่ผมนี่คันกินแบบคือบางคืนคันสมมุติแต่แถวบางคืนเนาะแบบอีสานเนาะ
อ่าแบบอีสานแบบอีสาน
แบบอีสานเนี่ยแหละจากนี้แล้วตรงปปสอะไรตรงเนี้ยครับ
ร้านอาหารแถวนี้มีบอกเฮ้ย
แถว แถวนี้เหรอผมก็บ่ค่อยรู้ส่วนมากผมจะเดินไปกินตรงไอ้ใต้ทางด่วนนะครับ
เหรอ
ครับ
แล้วร้านร้าน
เป็นร้าน
ร้านขายลาบร้านยังมี
ครับเป็นลาบนั่นล่ะครับ
อยู่สายมี
ตรงใต้ทางด่วน
ไกลแค่ไหน
ใต้ทางด่วนครับ
ไกลบ่ ไกลบ่
บ่ไกลครับ
อ่า
ไอ้ตรงไอ้กองปราบปรามยาเสพติดอะครับ
แต่แล้วเขาบอกคุณเคยแถวนี้
อ๋อ มันต้อง วนรถเนาะ วนรถแล้วก็ไปเข้าตรงไอ้นั่นล่ะครับ บ่ต้องไปออกพู้นเนาะ ไปออกตรงดินแดงแล้วเลี้ยวเข้ามา ตรงไอ้ติดกับข้างข้าง ปวส. อะครับ
มันมีร้านมีเหล่าบอลจอดรถบอลยังบ่
มีครับ มีครับ
ร้านไงบ่
เป็นไงครับ เป็นแบบไปเลี่ยงไปเลยแบบสไตล์อีสานครับ
อ๋อแล้วก็ข้ามถนนเลยบ่
ก็จอดอยู่นั่นล่ะครับ ร้านลานจอดครับ
ที่ที่จอด
มีลานจอดครับมีห้องน้ำ
อ้าวโอเคเดี๋ยวเข้าไปกัน
ไป
สบายมากแล้วเราต้องไป
ไปน้องๆ
พี่ตัวเล็กเฮ้ยทำไมมันสวยตรงไอ้กลุ่มนี้ตระกูลมันสวยว่ะ เป็นลูกปู่ได้ไหมเป็นเป็นลูกสะใภ้ไหมเดี๋ยวยกรีสอร์ทให้ที่เขาใหญ่แล้วให้ให้ลงไป เออเป็นเป็นไงเป็นไงโอ้ย
เออ
ปูปูดีใจนำเฮ้ยมันกุศลวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรหลายร้อยชาติเคยอุปถัมภ์คำชูมันจักร้อยปีมันก็ต้องเจอกันคนเฮาเราลุงเนาะแล้วไอ้ไอ้อีกคนหนึ่งอะ
หมดแล้วห้าคน
อ้าวแล้วก็พี่สะใภ้อ้นอะ
อ๋ออ้นบ่ได้มา
อ้าวตกลงมากันหนึ่งสองสามสี่แค่นี้
โดย
ไอ้ห้าแค่นี้
โดย อ้นนี่จะมาน่าจะเป็นเดือนกุมภาเพราะว่าเป็นเดือนแห่งความรักต้องพามาช่วงนั้น
ไป
ไป
ไปหากินข้าวกัน
พอเจอขั้นนั่งหนาเดี๋ยวผม
โอเคโอเค อัดสี่ได้ปะ
บอกนั่งหนาเดี๋ยวจะได้บอกลาลาเสร็จไทยเดี๋ยวผมจะบอก
เอ่ออัดอัดอัดสี่ได้ปะ โอเค
อืม
มา เก็บวิว เก็บวิวพี่น้องครับ
อ่าข้างหลังมีสามคนแค่นี้ป่ะ
ไอ สี่คน King Power
นั่นไงคิงพาวเวอร์
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยัง King Power นี่
อ๋อ
โอ้
เฮ็ดหลายอย่าง
อะไรอะ
ไปใช้ของ
ขายของเป็นห้าง
ตรงไปแมันบ่
ครับตรงไปครับ
ราชวิถีสาม
หรือที่จะได้กระไดให้ไปอยู่ตรงใต้ทางด่วนนะครับ ที่ว่า
ใต้ทางด่วนไหน
ไอเซ็นไอใต้ทางไอที่ว่าไอรถไปไอนั่นนะครับ ไอรถที่ไปรถไฟฟ้าไปสุวรรณภูมิอะครับ
เราเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆได้บ่
ครับครับเดี๋ยวซ้าย
โอเคเดี๋ยวบอกเด้อเฮ้ยเซเว่นอยู่นี่ซื้อเหล้าได้ดีกว่า หรือว่าแถวนั้นมีเซเว่นบ่เออ
อยู่นู่นมีครับมีมีครับ
เฮ้ยแถวนี้เขากินเหล้ากันบ่เฮ้ย
กิน นี่
แล้วก็ไปวนอยู่ตรงอนุสาวรีย์อีกทีนึง
ข้างหลังนี่คอเหล้า
อ่าแล้ว
ขอเหล้าเลย
โอ้ดีใจเว้ย
ลูกก็กินได้
อ่ารู้แล้วขอบคุณมากลูกดีใจเว้ยอันนั้นเฮ้ยเฮาอยากไอ้เฮาก็เห็นในความสามารถอ่าต้อมมีความตั้งใจจริงใจชีวิตคนเฮา
ครับผม ครับ
อยู่ใสมีความสุขขอให้มีแนวทางทำมาหากิน ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบจอยหิวข้าวยังลูก
เฮา เฮา
ยังค่ะ
อัน
เฮาเฮาบ่เคยเห็นตึก
อันคือสิกินข้าวแซ่บแล้วเนาะ
อ่า
ไปซ้ายมือแม่นบ่
ครับผมออกซ้ายแล้วก็ไปวนในอนุสาวรีย์
น้องน้องจ้อยหั่นเป็นวินเป็นเวียนก็มาเจอสามีเธอแล้วก็หายหายหายแบบปิดทิ้งเลย
หายแล้วแม่นบ่ เป็นยังไงเฮ้ยนั่งเครื่องบินม่วนบ่เฮ้ยลูกหล่ะไอ้จอย ลูกจอยอันนั่งเครื่องบินเออเป็นยังไงม่วนบ่เฮ้ยลูก
ม่วนบ่
ได้สั่งหยังกินบ่ชั่วโมงหนึ่งฮะ
ม่วน
บ่ได้สั่งหยังเลย
บ่ได้สั่งหยังเลยละกะบ่ฮู้ละม่วนบ่ม่วนกำมือละน้อย
อ๋อหลานน้อยวะอ๋อ
หลานน้อยเป็นพี่เป็นพี่เลี้ยงมา
อ่าอ่า
นั่นแหละครับมันจะ
เออ
สุดทางเลย
อยู่ถนนฝั่งนู่นแหละครับ
อยู่ฝั่งนี้บ่
ไม่ไม่ไอ้กปปสครับ
จักแล้วเฮาก็บ่ค่อยคุ้นเลยนานๆมาเทื่อหนึ่ง เป็นคนอยู่ใกล้เคียงกรุงเทพอยู่ในกรุงเทพ
อะไร นี่บ่อนุสาวรีย์
ครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
นี่ละอนุสุ ชัยสมรภูมิสมัยสงคราม
ไซสมรภูมิ
ใต้ซึ่งทหารที่เกี่ยวกับประเทศเนาะ
อ่า อ่า
ประเทศอืม
เฮาก็บ่ค่อยจำละมันมีใน Google นะเปิดเบิ่ง
อืมแต่ว่าอันนี้เพิ่นเอิ้นอนุสาวรีย์
เพราะว่ามันจะเป็นอัฐิ แมนเป็นอัฐิ อัฐิทหาร
อ่าเป็นอ่าประวัตินำ
อื ม
แมนประวัติ
ตอนสู่รบเป็นจังไดจังไดอันนั้นเฮ้ยโตอันต้อมตกลงตัวสิขึ้นเรื่อยบ่นี่
ครับ ผมเหรอครับ
ครับ
ผมก็ยังหาเรืออยู่ครับเดี๋ยวยังยังยังหาอยู่ว่า
หม หมายความว่ามันเป็นท่านเทอมของ <coughs> เทอมของงานแม่นบ่
อ่ามันเรือเผอิญตอนเนี้ยเขาขายไปแล้วลำหนึ่งเหลืออยู่ลำเดียววันนี้เขาบ่ฮู้สิซื้อเรือเรือตอนใดเออสองเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาสิได้เข้าบ่เพราะว่าเด็กเส้นมันตอนนี้ตอนเนี้ย
อ่า อ่า อ่าเด็กเสียมันหลาย
มัน ครับเด็กเส้นมันหลาย
เดือนหนึ่งอ่าจักอ่าเขาจ้างเป็นบาทไทยหรือยู US ดอลลาร์
US ครับ
เดือนหนึ่งจัก US
เงิน
เออต้องเบิ่งแม่เบิ่งเมียเบิ่งลูกเบิ่งชีวิตอ๋อ
มันเห็นแต่ตัวเลข สมมุติว่าผมรับ เอ่อแต่กี้มันเพิ่งมาขึ้นแต่กี้อะ
อ่า
ผมก็สิหายไปประมาณสักเกือบสี่ร้อยเหรียญอะสมมุติว่าเงินพันหกแม่นบ่
อ่าสี่สามสิบสองอันนั้นอยู่หม่องใดให้ใกล้ยังนี่
ต้องวนรถกลับเนาะนั่นน่ะเนี่ยวนรถ
ใสอยู่ร้านอยู่ไส
วนต้องวนยูเทิร์นครับครับยูเทิร์นแล้วก็เลียบเลียบทางด่วนไปประมาณสองร้อยเมตร
อยู่ขวามือบ่ ต้องยูเทิร์นตอนนี้มันบ่
ครับยูเทิร์นเสร็จ
เฮาบ่ฮู้ทางแล้วตอนสิพาไปกินเนี่ย
แต่ส่วนมากผมเดินมาตลอดนะ เดินเอา
โอ้มื้อนี้สูพนักงานขับรถเงินเดือน
พนัก <laughs> บ่กล้าว่าเลย <laughs> บ่กล้าเอ่ยคำนี้อาจารย์
อืมฉันผมว่า
บ่กล้าเอ่ยคำว่าคำที่อาจารย์ว่าอาจารย์พูดเว้าเลย เป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้นั่ง
พนักงานขับรถเงินเดือนแพงเลย
ที่ได้นั่ง ที่ได้นั่งรถ
อายุหนุ่มน้อยที่สุดเลย
ให้เดาว่าอาจารย์ผู้อายุเท่าใด
ชิดใต้เลยนะครับเรียบเรียบอยู่ใต้ใต้ทางด่วนตลอด
อ๋อน้องน้องจ้อย ให้เดาว่าอาจารย์ผู้เนี่ยอายุเท่าใด
โอ้โหหน้าบานเลยเว้ย
อาจารย์ เอ่ออาจารย์ปู่
โอ
ไปไปรอ้น้องเลยค่ะ
ใจดี
พ่อปู่ชมว่าสวยแล้วหน้าบานเลยนะ
เพราะว่าน้องเดิน
จะได้กี่ชั่วโมงลูกสาว
กินจนอิ่มเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ไหน
คนเอ่อนครพนมค่ะ
อยู่อำเภออะไร มึงอยู่อำเภอหยังลูกหละมึงอยู่ไสมึงอยู่บ่งใด
แปดสามเข้าเข้าไปข้างในเลยค่ะ
เออ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคนนะครับมันนำ
โอ้เป็นร้านร้านลาบ ร้านลาบ
เอาเตรียมรถก่อนบ่
ลงลงลง
เอารถพ่อเอารถไปจอดตรงไอ้ชิดกำแพงเลยครับ
โอเค เอาลงหนีได้ลง
แล้วผมสิจองโต๊ะรออยู่นี่
อ่าลงก่อนลงก่อนอ้ายลงก่อนนี่ร้านลาบ โอ้มีแต่คนงามแท้
มีแต่คนเล่าวแล้วคนบัตรจอง
อ๋อมีแต่คนงามแท้
ไม่นานแล้วครับ
สบายดี
เอาตรงไหนเขานั่งได้ไหมต่อขวางไปหรือวะ
นี่เป็นเป็นร้านลาบร้านอาหาร
แมนอาริสาน
อีสาน
แต่ว่าพนักงานเพิ่งหมด
ไป
หมดเวิ้ง
อ่าไป
ผมเคยบอกแล้วว่าหมดเวิ้งคนลาวหมด
เออ อ๋อ สาวลาว สาวลาวพาเพลินสบายดีฮู้ฮู้คำว่าสบายดีบ่
หัวเนาะ
<laughs> อ่านั่งนั่งน้องจ้อยนั่งนั่งเซินเซินเซิน
แต่ละตู้
มาน้องซุกนั่งพี่เอ้านั่งหัวโต๊ะ
ให้พ่อแล้วนั่งไหน
เป็นคนจ่ายเงินตินี่
เป็นไข้
อ่านเดี๋ยวเป็นไข้ละ
ไข่แตก
ซื้อซื้ออันนั้นเด้อ
เราซุกนั่งนี่เนาะพ่อนั่งนี่
ซื้อยาซื้อยากินไว้อืมเพราะว่าตากแอร์กินอย่างแน่หลายอย่างมันหนาว
กับการจะติด
สั่งเอาน้ำมากินยา
เอาน้ำมาก่อนละ
ฮะ
ละเอาน้ำมาก่อน
เอาน้ำอะไร
เอาน้ำ
เอาล่าว่าเพิ่นกันเลย
น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่า
เอา น้ำเปล่าตัวบ่เย็น
บ่น้ำแข็งบ่
เอานะอะเอาเอาน้ำเปล่ามาให้ อันนี้ก่อนเพิ่นสิกินยา
พ่อเพิ่นสิเอาเหล่าเอียงแล้วก็ถามพ่อเพิ่น
ถ้าถ้าให้พ่อพ่อเพิ่นมา
คนลาวคนไทยเนาะคนลาวเอ้าคนลาวว่ะคนลาวเมืองอะไรวะ
ลาวใส
อ๋ออันนี้คำม่วน
ใกล้กันบ้านบ้านเฮียงเคียงกัน
คำไซเดอร์
น้องชายอ้ายโสดโสดแบบสนิทเลย
มักบ่มักผ่านบ่ผ่านบ่
<laughs>
ซื้อซุปเด้อ
บ่เคยดอก เสือไอ้รถอันพวกเว้า พวกเว้าในนี้นี่บ่มีอีสางขอเบอร์สาวมาสุดทางบ่เคยโทร ยอม
ลายเห็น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 มาหลายเบอร์เลยเนาะ
ได้พอเพิ่นนั่งนี่ดีกว่า พอ
เห็นมาหลายเบอร์แล้วเนาะเห็นมาหลายคนแล้วเนาะ
นี่นี่ว่าซุกนั่งนี่นี่นี่ นี่นี่ว่าซุกนั่งนี่แหละ
เลย
จากไหนลูกพี่ ว้าว โอ
คือมีอุ่นเรือใหญ่แท้
้ มากินลาบ กินลาบ กินลาบ กินลาบลูกพี่กินลาบ กิน
ใจแหละ
กินลาบนี่ โอ้ ดีใจดีใจคนดังโทรหา โอ้โหผู้ไทดำแอดเวนเจอร์
ตั้ง กินลาบอยู่เนาะฮะโอ้ยเอา
โอ้
ลาบอยู่เนาะ
โอ้ยมาพี่ก็กินลาบ เอ๊ะนี่อยู่พี่ก็มีสาวลาวน่ะเด้
สาวลาวเต็มเลย
เอาจิ้มโต๊ะเอาจิ้มจุ่ม
ให้ให้ให้ขอเบอร์ให้บ่
ให้จิ้มจุ่มมาหอน
ให้ขอเบอร์ให้บ่
ตามสตามเลยเนาะตามสบายเลย
คนโสด
ๆเดี๋ยวของฟรีเดี๋ยวพี่สิเอาเหล่าอยู่แต่ว่าเอาให้ให้น้องสาวก่อน
อ่า
เอ้า กินยา ได้
คือสัญญาณบ่ดีเลยลูกพี่เอ้ย
สาวลาวน้อยกำลังกินยา
บ่
อ่าคันพี่แขกยังบ่จื้อละ
บ่จื้อบ่จื้อ
บ่ บ่ฮู้เลยพี่แขกอะเดี๋ยว
มันบ่แม่นผู้ที่
เดี๋ยวสินัดมา
ผู้ที่อยู่ที่หน้า
<laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับฮอดพุ้นถ้า
หน้าคนละคนละคนกัน
กลับฮอดพุ้นถ้าพี่บ่ได้อยู่ไกลปานใดสินัดไป
เขาเขียน
บ้านนาดีจักอีกจักมื้อหนึงแล้วก็ขึ้นนากายจักมื้อหนึง
เออ
แต่ว่า
ก็ถ้าจนกลับมาพุ่นล่ะ
โดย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 
จิ้มจุ่ม
เดี๋ยวเจอกันเจอกัน
เออนัดกันนัดเจอกัน
เพราะว่ายังไป
เอาเอาเอา
ยังสิไปสุรินทร์ต่ออยู่
บ่โอ้เราเที่ยวให้มันทั่ว
เนื้อใช่ไหม
โดยโดย
ประเทศไทย
โดยเดี๋ยวเดี๋ยวไปสุรินทร์ต่อ
อืม เอ้าเอ้าก็ยังบ่เคยไปเนาะสุรินทร์เนาะ
แม่นว่า
เพิ่นก็เคยไป เออเคยไปได้
เออ
ต้ม
สุรินทร์
พอดีมี
เขา ครับต้ม
มีไกด์นำเที่ยวก็เลยต้องต้องไป ไปสุรินทร์ต้องกินสุราเพิ่นว่า
ต้มขมหนึ่ง
โอ้ต้องได้กินสุราได้ไปสุรินทร์เนี่ย
เอาหยังก็ได้ก้อยก็ได้ก้อย
<laughs>
โอ้ย
ได้เว้าภาษาเขมรครับ
จุก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่นน่าจะเว้าเป็นอยู่
เว้าภาษาเขมรนั้นได้
เอ่อเอาอิหยังก็ได้ครับ
บรองบองประโอนบ่
ผมภาษาเขมรเดี๋ยวเขมร
ดิบเนาะ
บองประโอนบ่ฮู้แต่เท่านั้นแหละ
เหมือนเลยว่ะ
เออ
อ่า
บ่บ่ต้อม
คนกรุงเทพไม่ใช่คนเทพนะ
บรองประเออบองประโอนบ่
แม่น
เออ
เออบรองสเนียงบรองสเนียง
<laughs>
อ่าโอเค โอ้ย
โอเค โอเคพี่ โอเค
ยังหมูมืดอยู่อยู่แถวหน้ากายมันคือมืดละ
อ๋อ โดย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 
เอออยู่แถวนั้น
ตอนนี้อยู่อยู่ใส่ก่อนนี้อยู่กองทางด่วน
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่นอนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์หยังอ๋ออนุสาวรีย์ไส้
สมรภูมิ
อนุสาวรีย์ชัย
อ๋ออยู่แถวอนุสาวรีย์ไส้บ่
ใช่เจ้า
อ๋อเอาเอาเก็บภาพมาหลายๆเออ
โอเคพี่ โอเค จัดเต็มแม่มหมดละ
เอาสบายดี
สบายด
เออสี บายดี
คนคนต่างชาติ
โอ้ พี่น้องเอ้ยก็ดีใจ คนดังโทรมา โอ้ย พี่แขก
คนไทยด้วยกัน
ถือว่าเพิ่นขึ้นไปอยู่ยมราช เพิ่นว่าสิไปลิ้นอยู่นากายก็เลยว่า ขากลับนี้ถ้า
เอา
พาบ่ตอมสาวจ้อย
เรามาก่อนเอาโซดาเอาน้ำมาก่อนลูกไป
กลับไปฮอดพุ้นเดี๋ยว
เออเขาก็พูดแล้ว
จะนัดพี่แขก
ไอ้นี่มันอยู่สวรรค์ลาวอะ
มาเที่ยวนำกันพี่น้อง
ไอ้ผมขอสื่อไป
มัน slope ห้าสิบสามสิบองศา
ครับ
แล้ว slope อย่างนั้นมันซื้อทำอะไรวะ
สำหรับปลูกผลไม้
ผลไม้อะไร
มันเป็นเนิน slope
เออข้ารู้แต่ว่ามันก็มีขยับมา
นี่อาหารเรามาย่างไข่ดาว ไข่เจียว
และอะไรวางไว้วางไว้นะมาใกล้ๆตัวหน่อย
นี่
ของทรัพย์สมบัติอะ
มีเมนูผักบุ้งไฟแดง
เดี๋ยวมันเผลอมันแวบหายไป
อันนี้จุ่มหยัง
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มอาจิ้มจุ่มนี้เนาะ
อืมจิ้มจุ่ม่ก็เนื้อคลุกไข่แล้วก็จุ่มน้ำร้อนแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
จุ่มน้ำร้อนจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอ่า
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเอาครับ
อันนี้
อันนี้ลาบ
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ อันนี้ต้มแซ่บเนื้อต้มขม
ต้มแซ่บเนื้อต้มขม
อันนี้สำหรับเอ่อน้ำจิ้มของเอ่อลวกจิ้ม
น้ำ จิ้มจุ่ม อันนี้อาหารว่าง
อันนี้ผักบุ้งไฟแดง
อ่า
แล้วก็ยังมีไข่เจียวใส่หมูอีกยังมีไข่เจียวหมูสับ
ฮะ ยังมีอีกเมนูหนึ่ง
เออเดี๋ยวขยับมาอีกได้ไอ้ตัวไอ้
โอเค อันนี้ อันนี้อาหารว่าง <laughs> ป้อนให้จักคำหน่อยเด้อ
โอ้ยกูสิสิตัวในหลาน้อยมัน
โอเค
มันส่งมันขาดขาดไอ้กูสิซื้อกางเกงให้สักโหลอยู่ก็ถึงไว้รู้รู้ว่าวัยรุ่นกูรู้
<laughs> เออ
กูรู้
ว่าตังค์ไม่พอ <laughs> ขอแม่ไม่ได้
ขาดทุกตัวเลยนะ
กูจะมันทุกข์หลายบทสิตนมัน
ละน้อยละน้อยมาเฮ็ดเวียกเอ่อสี่เดือนอยู่นี่สี่เดือน
แล้วแล้วตอนนี้มันได้อะไร
แล้วแล้วแล้วมันก็กลับ ดึงดึงมันมาทำ YouTube
อ่าอ่าอ่า
ว่าเบาแรง
มาอยู่เมืองไทยสี่เดือน
สี่เดือน
อยู่หม่องใดลูก
อยู่ ไปทั่วเลย
เออดีประสบการณ์ดีหลายดีหลายอยู่กรุงเทพบ่
ค่ะ
อยู่หม่องใดใดลูก
มา มาเดือนแรกไปอยู่ที่บางกะปิ
อ๋อโอ้โอ้โอ้
นึ่งข้าวถ้วย
เออเออเออดีดีดี
ได้เดือน ได้เดือนหนึ่งแล้วก็ย้ายไปที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต
เออเออเออ
ได้สามวัน
เออ
ตำรวจไล่หาไม่มีบัตรแรงงาน
ประสบประสบการณ์ดีประสบการณ์ดี
อะดู ดูดูได้
ประสบการณ์ดี
ก็จากนั้นมาก็มาอยู่แถวบุคโล
เออบุกโลเออ
บุคโลมามาอยู่ร้านหมูกระทะ
ดาวคะนอง เออ
ได้เดือนหนึ่งอีก
เออ
แล้วก็ตำรวจมากวดอีก หนีอีก แล้วก็มาอยู่ที่ถนนเลียบด่วน
เออถ่ายยูทูบเนี่ยมาเการัดประเทศไทยนี่
เออเออเออเรียบด่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เรียบด่วนในรามอินทรา
ไปอยู่ ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยไอ้ล่าน้อยมึง
แล้วก็ไปอยู่ ไปอยู่ตรงนั้นก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายกับข้าวแบบนี้แหละ
แสนกว่าคนเอาเดี๋ยวเอาใหม่ยื่นใหม่ก่อน เออเดี๋ยวยื่นใหม่
เออ
ขายตามสั่งด้วย แล้วก็มีร้านน้ำ
อ่า อ่า
พอดีอยู่ได้เดือนหนึ่ง
อันนี้เการัดแห่งประเทศไทย
ก็ได้ความรู้แหละ
ดีมากเลยลูกดีมากเลย
ตังค์ไม่ได้แต่ได้ความรู้
เดี๋ยวมึงเรียกปู่ไว้ เดี๋ยวเองจะได้จะเป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วได้ลูกชายปู่ด้วยแล้วก็ได้สมบัติได้มึง
มีตัวอย่าง
โอเคไหม
ตัวอย่างตัวอย่าง
ค่ะ
กับแม่ค้านี่ลูกน่ารักเออนี่
เสร็จกู
อ่านี่เลย
อะ
ปู่โหดนะมึง
เออ
แซ่บแซ่บ แอนแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
Hello can you speak Thai?
ขาย ขายหยัง
อ่าหนึ่งร้อยบาท
อายุขายหยัง
ค่ะ
ขายหยัง
ขายยังเฮ้ย
ขายหยัง
ขายเก่าร้านค่ะ
ก็ร้านเหรอ
อายุ อายุขายหยัง
เฮ้ย คนสวยๆงี้เหมาเลยเว้ย
แม่ค้านี่สวยสวย
ไม่อย่าง
ขายหมดไวๆเด้องขายหมดไวๆเด้อ
งามปานนี้เพิ่นก็มาให้ให้ให้มาขายเนาะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้ามาจากเมืองไหน
ผมเป็นคนไทย
พักที่ไหน เวียดนาม
อะเวียดนาม
Ăn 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 cơm chưa?
Ăn cơm chưa? Ăn rồi.
โอ้เวียดนามแท้
Em à,
เวียดนามแท้
em em à, em em
สปีกเวียดนามใส่เด้ อ
อยู่เมืองไหนของ
แอมซิ
à,
เวียดนามครับ
งซิงหลำเนาะแอมซิงกัว
Em ở Hà Tĩnh.
เออฮับจริงว่ะ
ฮาติงโอ้ไกลๆกันเนี่ย
ฮาติง ฮาติงห่างจากไอ้ไอ้ท่าแขกไปร้อยสี่คำม่วนไปร้อยสี่สิบโล
ห่างจากคำม่วนเออใช่ เออในท่าแขก
ท่าท่าแขก
เออ ก็นี่นะอยู่ติดเออไกลกันเนี่ยไกลกันเนี่ย
ใกล้กัน
เออไอ้โตยไอ้ โต
อ๋อสาวเวียดนามสมพอจะ
ย
สาว
โตย
งาม
เวียดนามเนาะโอ้
ทิกแอม
ขาวงามอันนี้เนาะ
Tôi thích em.
เออ
À, ค่ะ
โดยทิกแอมเนาะ
โอ้สู้ชีวิตสู้
ค่ะ
เอาเว้าดูเว้าดูเว้าดู
สู้สู้
โอ้สาวเวียดนามพี่น้อง
จังหน่อยดู จีบจีบสาวเวียดนามดูจังหน่อยดู
ข้ามหน่อยไม่เป็นไร
เออ
เออ
แอมแอมở học ở Đại học Vinh.
Đại học Vin hả? Ờ, Đại học Vin ở gần nhà em.
Phải không?
Phải.
Ô nhà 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 ở Vinh.
Dạ, ở gần Vin.
Gần như ờ ờ ờ Hà Tĩnh và Vinh giáp nhau ấy.
Dạ. Giáp nhau qua cầu cầu Bến Thủy ạ.
Ồ ồ phải phải.
Qua cầu Bến Thủy là đến nhà em.
พักอยู่แถวไหน
Họcอยู่บางกรวย
บางกรวย
เอาคือเว้าเว้าเว้าไทยเก่งแท้
อ๋อนนทบุรีแล้ว
เอาก็เลยจะมีแฟนไทยนะเนา
ตะเวนขายกี่ที่ทั้งคืน
ก็หลายที่ค่ะ
ะอันเดียวเออเขาอยู่ไทยหลายเขาหากินอยู่ไทยเนาะ
แสดงว่าคืนหนึ่งกำไรสองสามพันบาท
เฮ้ยไม่ถึงพันหนึ่งก็โหย
รวย โอ้ เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ยากอะค่ะแปดร้อย
เอิ้นเหี่ยวเหี่ยว
เอ้าลาวก็เว้าได้ไทยก็เว้าได้
Cảm ơn nhiều lắm.
ได้ได้หมดทุกภาษา
เออ
Cảm ơn nhiều nhiều.
เออ
เฮ้ย
ค่ะ
ขอบคุณเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ
เราหนีไปอยู่ฮาติงดีกว่า ไปอยู่ทะเลเลยเว้ย
<laughs>
มาติน่าอยู่นะคะ ไปทำนา
เออ แล้วที่นี่บ่อยไหมที่นี่มาที่นี่บ่อยไหมทุกวัน
เออ
บ่อยค่ะมาทุกวัน
โอเค จะมาเป็นลูกค้าที่นี่แล้วเจอ
ค่ะ
แอมชื่ออะไร
จีน่าค่ะ
ตีน่าโชคดีกูรัก
ค่ะ
สวยสวยเนาะพี่น้องสาวจีน่าสาวเวียดนาม
ถือว่าครบ
นี่มา
ครบแล้วเนาะ ครบแล้วเนาะ เมนูเฮาครบแล้วเนาะ
อาหารของเรา
อันนี้ไข่เจียวหมูสับละน้อยลงมือก่อนละอาจารย์ปู
เดี๋ยว ได้เลยลูกเอาเลย เอาเลย
อาหารของเราพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ยยังยังขาดอยู่เว้ย
บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ
ขาดอะไรวะ ต้มขม
เอาเหรอ
ยังบ่บ่แม่นยังอันนั้นบ่ยัง
คือว่าไข่เจียว มาแล้วเนาะ
คนเหนียวก็ทั้งคนเหรอ
นี่อันนี้
ไอ้จากกับน้ำตกว่ะบ่ได้
อันนี้
น้ำตก
จดไปบ่
เสือร้องไห้เว้ย
ฮะเออเสือร้องไห้
เออยังยังเขากำลังย่างอยู่
ยังเสือร้องไห้
ไอ้ตัวเล็ก เองเล็กปู่ให้คล่องตัวไว้ เองจะได้รีสอร์ทอยู่เขาใหญ่ แล้วก็ได้รถใช้หลายคันนะมึงจะยกให้
มันเดือดก่อนเอามาท่านเดือด
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
พอเดือดพอเดือดเดี๋ยวจังเสียวลง
โอ้หลานน้อยมันประสบการณ์หลายแล้วตอนนั้นทีมมานะมากันจะคนมากันหลาย
อ่าๆ
มาทั้งทีม
ใส่
ตัดไปมาก
อันปกติอันแต่ละมื้อตื่นเช้ามาเฮ็ดหยังลูก
ตอนเช้าอะตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าวแล้วก็รดสวน หลังจากรดสวนแล้วแล้วก็ไปกลมัน ไปกลมัน
ถ่ายเด้อ
เออ
ก็ไปหาฟืน
ไผสิถ่ายก็ถ่ายเด้อนี่
อ่า
ถ่าย
นี่เอ่อนี่วางไว้วางใส่ก็ได้มือยาวๆเดี๋ยวเลือกเอาแนวสุภาพบุรุษ
คนขยันคนขยัน วางใส่ก็ได้
เด้อ
ไอ้ไอ้ตัวเล็กไอ้นี่นี่ไอ้ไอ้เอาลงแบ่งลงถ้วยนั้นครึ่งหนึ่งลูกพวกนั้นนะเออแบ่งนั่นแม่นถ้วยที่จับเมื่อกี้
แบ่งแบ่งแบ่งนี่แบ่งแบ่ง
นั่นน่ะอ่าใส่ลงนั้นถ้วยนั้นที่จับอะเออนั่นแหละใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วลูกกวาดลงไปเลย
แบ่งอันนี้ไป
เออโอเค เสือร้องไห้ลูกโอเค อันนี้ก็ใส่ไว้หน้าเนี่ยเอื้อมไม่ถึง
ทางทางนี้ทางนี้ ทางทางนั้นถึงสองละอ่าทางทางนี้
ไอ้สุภาพบุรุษมัน เดี๋ยวสุภาพบุรุษมันถึงเองอะ แล้วก็ไปกดมันเอามันในโลเท่าไหร่อยู่พุ่นน่ะ
โอ้บรรยากาศกินข้าวอบอุ่นขนาด
ตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ตัวตัวแห้งนี่โลหนึ่งสี่พันเอ็ด
บ่ได้ละเดี๋ยวนี้
บาทเท่าไหร่ไอ้พันเท่าไหร่พันจักบาท
สี่พันเอ็ดแล้วก็
สี่
สี่พันเอ็ด
เดี๋ยวนี้หันบ่ได้
สี่
กับเจ็ดบาทครับ
แล้วมีแต่สามพันเก้า
ประมาณอ่าประมาณเจ็ดบาท
เจ็ดบาท
เฮ้ยก็แพงกว่าบ้านเราดิวะ
แพงกว่า
บ้านเราแค่สองบาทกว่า
แต่เดี๋ยวนี้หันลงแล้วสามพันเก้าแล้ว
สามพันสามพันปลายละก็เหลือเหลือประมาณห้าบาทห้าบาทกว่าๆ
อันนี้ออก
เดี๋ยวนี้
แล้วทีนี้เขาต้องใส่เครื่องจักรกลไว้ใช้แทรกเตอร์ใส่นี่
ไม่มีอายุโน่นอย่ามาหาเลยมันหายากแทรกเตอร์
ใส่ อันอันตัวนี้บ่ได้จำหยังติ
ต้องใส่เรือข้ามมาดิวะคันหนึ่ง
อือจำเอาเนาะ
ไอ้ถามว่าอย่างงี้เฮ้ยต้อม
เอามา
ครับผม
ถ้าเขาเล่นสัก
ลองเบิ่ง
อืมสามร้อยหรือสามร้อยไฮมีการเช่าไหมจอย ที่แถวนั้นเขามีให้เช่าไหมลูกเพราะฉะนั้นดีชั่วมีทุกที่เลยเนาะแมนบอกเออซุก แต่ถ้าปลูกไอ้ไอ้ไม้กอดคอแขนขวามึงกอดคอกัน
เอาเอาอีหลีว่ะ
เออเอาเรื่องจริงเลยว่ามึงเอาแล้วไอ้ตั้มไอ้
ได้บ่อาจารย์ ได้ภาพสวยอยู่บ่
เออสวยมากเลย
เบิ่งก่อนคำบ่สวยก็หอมไหม
เออ <laughs> มาแล้วมาแล้วเลยมากเลย
<laughs>
เดี๋ยวตัวอื่นก็จะเฟี้ยงขวดมามึง
เราสี่แก้ว
ไอ้ปูนามาอยู่ที่นี่กี่นานนานหรือยังไอ้ปูนา
มาได้ขึ้นมาแปด
ไปเก้าเดือนแล้วโอ้โหเก็บเงินได้เยอะแยะแล้วมารวยเยอะแยะเลย
มาเห็น
อื
ข้างหนึ่ง
ม
สุนค่าหนึ่ง
จริง ๆ ปู่ก็จะไปนั่งร้าน
นอนสอง สาวนาฮีใจอายสะท้อน งามงอนลงหักฝากใจ อายขอได้บ่นวลละออหากได้บ่นาง ถ้าหากสาวใดยังว่าง สวยเปิดทางในเดินหน้ามน ถึงอายหากแท้ แต่แพ้ย้อนว่าอาย.